คลิปนี้นะครับถ่ายทำเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาในงาน Dimensional Transcendence ครับที่ Paradise Park ครับมา Stand Up Vanguard ครับโดยในแมตช์นี้ครับเป็นแมตช์ top สิบหก ระหว่างคุณส้มนะครับแล้วก็คุณจูบิเกลนะครับทั้งคู่นะครับเล่นเบนี่ VSPO หมดเลยครับโดยคุณส้มนะครับได้เป็นเบนี่เกรดหนึ่งก่อนและผ่านครับถึงคุณจูบิเกลครับเริ่มหลัง Energy Charge สามหน่วยครับ แน่นอนคุณจูบิเกลคิดอยู่ครับจะทิ้งอะไรดีครับคุณจูบิเกลทิ้งเป็นครีเลยครับและได้เป็นเบนี่เกรดหนึ่งครับ skill ตัวน้ำจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ อ่า วางจี้ก่อนนะครับโอเค คุณจูบิเกลเอา แปดพัน ขวดก่อนเลยครับเช็คครับเป็นซูมิเระครับแล้วก็ damage check ครับเป็นครีครับฝั่งคุณส้มคุณส้มครับ Energy Charge สามครับ แหม่คุณส้มจะทิ้งอะไรดีครับคุณส้มทิ้งเป็นครีครับและทำการได้เป็นเบนิเกรดสอง skill เบนิเกรดหนึ่งครับกระโดดลงมาประดุจดังเจบคอนะครับแล้วก็ call น้องโตโต้นะครับ skill น้องโตโต้ครับ ซี บี หนึ่งครับ call ไก่นะครับเลือกที่จะยังไม่ใช้ Energy ตอนนี้ครับและ skill ไก่นะครับเอาการ์ดใน drop zone ของอีกฝ่ายหนึ่งใบไปบายนั่นเองนะครับ โอเค แน่นอนครับ call หมีดำครับ skill หมีดำเขาเอาการ์ดจากใน drop เราหนึ่งใบเข้า soul ครับแล้วก็ call คูรุมิครับ แล้วคุณจูบิเกลตัดแบบฉับไวเลยครับ ไม่รอช้าครับคูรุมิตีออกไปก่อนครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ คุณจูบิเกลคิดเลยครับว่าจะกาดดีไหมครับ คุณจูบิเกลก็ดูแต่ละเลนเลยครับเพราะว่าแวนออกยี่สิบสามนั่นเองครับ เราก็ จะเลือกปล่อยไหมหรือทำไงดีครับคุณจูบิเกล แล้ว คุณส้มครับบอกขยับลูกเต๋าหน่อยครับจะได้เห็นเลนการโจมตีชัดๆครับแล้วคุณจูบิเกลก็หยิบลูกเต๋ามาวางครับ แล้วก็ทำการปล่อยครับเป็น heal trigger ครับยืน หมื่นแปดพัน ครับและแน่นอนครับว่า skill หมีดำครับจวบจวนนั่นเองนะครับ และตีออกไปเลยครับกับเลนของเบนี่ครับยี่สิบสามครับเช็คครับเป็นไก่ครับ damage check ครับเป็นหมีขาวครับแน่นอนครับเข้า soul ไปครับเบนี่เกตหนึ่งครับแล้วก็ตีไปครับการ์ดหมื่นห้าเลยครับคุณจูบิเกลถึงคุณจูบิเกลครับ stand and draw ครับและแน่นอน skill กุ๊กไก่ของคุณส้มเมื่อกี้ครับเอาคริไปบายนะครับที่กาดไปเมื่อกี้ครับ แน่นอนครับคุณจูบิเกลทิ้งโตโต้ครับและทำการได้เป็นเบนี่เกตสองครับแล้วก็ขยับเบนี่เกตหนึ่งลงมาครับจาก skill ครับและแน่นอนครับเมื่อกี้คุณจูบิเกลได้ออเดอร์ good luck have fun ครับออเดอร์คู่บุญของ deck VSPO ครับ จะเอาอะไรขึ้นมือเนี่ยแต่เท่าที่ดูเมื่อกี้นี่คือ trigger จำนวนมากนะครับ และว่าคุณจูบิเกลนับการใน soul ของคุณส้มเลยครับ แน่นอนคุณจูบิเกลเลือกหยิบ front trigger ขึ้นมือครับเป็น front text นะครับแล้วก็สับกองครับ นี่ครับอ่าคุณส้มตัดให้หน่อยครับ ฉับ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 นะครับ โอเค แน่นอนครับว่าผ่าน turn เลยครับคุณจูบิเกลครับเลือกที่จะไม่ให้ dam นะครับถึงคุณส้มจั่วครับ Energy เป็นหกหน่วยครับ คุณส้มเลือกทิ้งเป็นไก่ครับ และ ride เป็นเบนิเกรดสามครับ skill เบนิเกรดสองโดนเกรดสามไล่ทับครับ call คุรุมิลงมาครับ แน่นอนว่าหาคุรุมิอยู่ครับ อ่าคุรุมิมาครับ แล้วก็กด skill ของคุรุมิต่อเลยครับ call หมีดำจาก deck ลงมาครับ จากนั้นสับกองครับ ฉับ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 นะครับ สับรัวๆเลยครับ ตอนนี้ ฉับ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 โอเค อ่าและแน่นอนครับ skill หมีดำเขาเอาการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้า soul ครับ แน่นอนว่าทำการได้ออเดอร์เลยครับ Good Luck Have Fun ครับ เปิด top ห้าครับ หยิบการ์ดเกรดหนึ่งหรือสูงกว่าหนึ่งใบขึ้นมือ เลือกหยิบเป็นหมีขาวครับ เพราะว่าอย่างน้อยหมีขาวก็เป็น shield หมื่นนั่นเองนะครับ ฉับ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 นะครับ โอเค และแล้วก็เข้าสู่ช่วงเริ่มต้น Battle Phase ครับ แน่นอนว่า vanguard ของคุณจูปิเกล power ลบลง ห้าพัน นั่นเองครับ แต่เพื่อการสับสนนะครับ ผมจะปัดพลังจากลบเป็นบวกนั่นเองครับ แล้วคุณจูปิเกลปากาไปแล้วครับ สามหมื่น ครับ คุณส้ม twin drive ครับ บอดบอดครับ เป็นหมีดำหมีขาวครับ แล้วต่อมาที่คุรุมิเลนออก ยี่สิบสาม คุณจูปิเกลปล่อยครับ เป็นซูมิเระครับ แล้วก็ผ่าน turn เลยครับ แน่นอนก็ skill หมีดำจบจบจั่วครับ นะ turn ของคุณจูปิเกลครับจั่วครับ Energy เป็น เก้า หน่วยครับ คุณจูปิเกลจะเลือกทิ้งอะไร แน่นอนครับ คุณจูปิเกลขยับจี้กันนะครับ คุณเกลคิดอยู่ครับว่าจะทำยังไงดี คุณจูปิเกลเลือกทิ้งเป็นหมีดำเลยครับ และ ride เป็นเบนี้ครับ แน่นอนครับ skill ของเบนี้เกรดสองครับ call คุรุมิลงมานั่นเองครับ อ่า แน่นอนว่าก็กด skill ของคุรุมิครับ call หมีดำจาก deck ครับ แล้วก็ skill หมีดำครับ เอาการ์ดจากใน drop เข้า soul ครับ แล้วก็ทำการ call ซูมิเระครับ จ่ายสามจี้ครับ แล้วก็ call หมีขาวลงมาครับ จากนั้นสับกองครับ อ่า ฉับฉับฉับครับ ฉับฉับฉับรัวๆเลยครับตอนนี้ มาคุณส้มครับ อ่ะตัดเลยครับ ชุบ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  โอเค แน่นอนว่าคุณจูปิเกลนะครับ ยังทำ soul ไม่ถึงฝั่งฝันนะครับ ก็อาจจะยังกด skill ได้ไม่ครบถ้วนขนาดนั้นนั่นเองครับ พูดง่ายๆคือ vanguard อีกฝ่ายไม่ลบพลังนั่นแหละครับ นะครับ ก็น่าจะเริ่มเข้าสู่ช่วง Battle Phase แล้วนั่นเองนะครับ ให้คุรุมิตีออกก่อนเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ครับ โจมตีใส่ vanguard ครับ แนวคุณส้มเลือกปล่อยครับ บอร์ดครับ นะครับ skill ของหมีดำครับเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ แน่นอนครับซูมิเระตีเลยครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน อีกเช่นเคยครับ ปาครับเป็น shield หมื่นครับ และแน่นอนครับ skill ของหมีขาวครับ เอา Good Luck Have Fun ขึ้นมือครับ แล้วก็ van ตีออกเลยครับ สองหมื่นหกพัน ครับ และทีเนี้ยก็กด skill ได้เลยครับ blast หนึ่งครับ ชุบ อ่า energy blast สามครับ แน่นอนว่าจะ call มาได้ตัวหนึ่งนั่นเองครับ น่าจะเลือก call เป็นเจ้าคุรุมิครับ และแน่นอนครับว่ากด skill ของคุรุมิไปแล้วครับ ก็คือทำการ call หมีดำลงมาจาก deck นั่นเองครับ โอเคครับ เมื่อกี้คุณจูปิเกลน่าจะ stun อะไรนิดนึงครับ จากนั้นคุณจูปิเกลทำการสับกล่องครับ เดี๋ยวคุณส้มตัดครับ ฉับจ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 ับนะครับ จับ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 นะครับ โอเค แล้วกดได้แค่นี้ครับ แล้วก็ twin drive ครับเป็นซูมิเระคูรุมินะครับ แล้วก็อุ้ยเผลอเช็คเกินนะครับแล้วคุณส้มเรียกจัดเลยครับ เนื่องจากว่า soul ยังไม่ถึงฝั่งฝันนะครับทำให้ยังบวก drive ไม่ได้นั่นเองครับแน่นอนจัดก็ทำการสับกองครับ แล้วก็คุณส้มก็ damage check ไปเองครับ แล้วคูรุมิตีครับหนึ่งหมื่นแปดพันครับ แล้วก็เบนนี่เกตหนึ่งก็เข้า soul ไปเมื่อกี้ครับ เป็นเจเวคอเกนั่นเองครับ แน่ว่าปาหมื่นครับ แล้วก็คุณจูปิเกลกด skill หมีดำครับจบจบจวนนั่นเองครับแล้วคุณส้ม stand draw ครับ Energy เป็นหกหน่วยครับ ตอนนี้คุณส้มกำลังนับการ์ดใน soul ครับว่ามีกี่ใบครับ คุณส้มไม่รอช้าครับ persona ride ครับจั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นครับ แล้วก็นับเลยครับหมีไปแล้วกี่ใบนั่นเองครับ มีหมีสองใบครับคูรุมิก็จะบวกหมื่นด้วยนั่นเองนะครับ พอคูรุมิครับจ่ายสามหน่วยครับ call หมีดำจาก deck หรือ drop นั่นเองครับ แนวว่าคุณจูปิเกลนับเลยครับหมีไปแล้วกี่ใบครับโอเคครับ call หมีดำลงมาจาก deck นั่นเองครับ จากนั้น skill ของหมีดำนะครับเอาการ์ดจากใน drop หนึ่งใบเข้า soul ครับแต่ขอคุณส้มสับ deck ก่อนนะครับ แล้วคุณส้มเลือก Good Luck Have Fun เข้า soul ไปเลยครับคุณจูปิเกลทำการตัดกองฉับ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 นั่นเองครับ แน่นอนว่าตอนนี้คุณส้มกำลังนับการ์ดใน soul ครับว่ามีกี่ใบแล้วครับ ทำการ call หมีดำอีกตัวครับเลือกเอากุ๊กไก่เข้า soul ครับ ห้า สิบ สิบสี่ใบครับแน่นอนว่าตอนนี้ vanguard คุณจูปิเกล power ลบ หนึ่งหมื่น ครับแต่เพื่อความเข้าใจง่ายครับจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกพลังนั่นเองนะครับเท่ากับว่าแถวหน้าบวกไป สองหมื่น นั่นเองครับ ตีไปเลยครับยี่สิบแปดครับ คุณจูปิเกลคิดเลยครับจะทำอย่างไรดีครับ ปาไปเลยครับสามสิบสามครับตีไปเลยครับเบนี่ครับ skill เบนี่ครับ ซี บี หนึ่ง ครับ call คุรุมิลงมาครับทับเลยครับแล้วก็ skill ของคุรุมิครับ call หมีดำลงมานะครับจาก drop นะครับแล้วก็กด skill ของหมีดำนะครับเอาหมีขาวจาก drop นะครับเข้า soul ครับ และแน่นอนว่าตอนนี้ condition น่าจะครบแล้วครับก็คือบวกหนึ่ง cri บวกหนึ่ง drive ครับครบจบแล้วครับ แน่ว่าแต่ละข้างนะครับก็จะตีออกอยู่ที่ สี่สิบแปด นั่นเองนะครับ แน่ว่าคุณจูปิเกลปา over เลยครับ แล้วก็ triple drive ครับโตโต้ครับ พี จี ครับแล้วก็โตโต้อีกใบครับ สี่สิบแปดครับจูปิเกลปล่อยเลยครับเป็น cri ครับบวกหมื่นครับ อีกข้างนึงครับคุณจูปิเกลก็เลือกปล่อยครับเป็นกุ๊กไก่ครับแล้วก็เข้า soul จั่วเหมือนกันครับแล้วก็จบ turn ครับ ตัดมาที่ turn ของคุณจูปิเกลครับ Energy Charge เป็นสามหน่วยครับแล้วก็ Persona Ride จั่วการ์ดหนึ่งใบแถวหน้าปัดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น ครับ คุณจูปิเกลได้เลยครับ Good luck have fun ครับเปิด top การ์ดห้าใบครับ เมื่อกี้เห็น พี จี แวบๆน่าจะเอา พี จี ขึ้นมือครับ เอา พี จี ขึ้นมือแล้วก็สับกล่องครับ จากนั้นคุณจูปิเกล call คุรุมิครับ จ่ายสามหน่วยครับ call หมีดำจาก deck ลงมาครับ โอเคหมีดำลงมาแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวจะกด skill ของหมีดำเลยครับ แต่ว่าคุณจูปิเกลทำการเช็คก่อนนะครับว่าของมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำการสับกองครับ call ซูมิเระครับ กด ซี บี หนึ่ง ของซูมิเระครับ call หมีขาวลงมาจาก deck นั่นเองครับโอเคยังมีอยู่พอดีด้วย แล้วครับ skill ของซูมิเระครับ เมื่อได้ออเดอร์ใน turn นี้ power ปัด ห้าพัน และ skill ของคุรุมิครับ แน่นอนครับว่าปัด power อีก หมื่น ครับ เพราะว่ามีหมีดำอยู่ใน soul สองใบครับ และแน่นอนคุณจูปิเกลนะครับ ก็โดนคุณส้มเตือนครับว่าอย่าลืมเอาการ์ดจากใน drop เข้า soul ด้วยครับ ก็เอาครีเข้า soul ไปเลยครับ จาก skill ของหมีดำครับ soul มีอยู่ทั้งหมด ห้า สิบ สิบเอ็ด ใบครับ เท่ากับว่าตอนนี้ vanguard ของคุณส้มนะครับ ลบไปหมื่นครับ รวมจาก persona อีกนะครับ แถวหน้าบวกไป สองหมื่น ครับ สี่สิบสาม ครับซูมิเระตีออกก่อนครับ คุณส้มเลือกปล่อยครับ เช็คเป็น Good Luck Have Fun ครับ และแน่นอนครับ skill ของหมีขาวครับเข้า soul ครับ และเอา Good Luck Have Fun ขึ้นมือครับ ต่อมาครับ เบนิจะตีเลยหรือเปล่า ให้ van ตีก่อนหรือคุรุมิตีก่อนครับ ให้ van สวดก่อนเลยครับ ซี บี หนึ่ง ครับ แน่นอนว่าคุณจูปิเกลดูครับจะ call อะไรมาครับ นับหมีด้วยครับว่าหมีไปแล้วกี่ใบนั่นเองครับ คุณจูปิเกลเลือก call เป็นคุรุมิครับ ซี บี หนึ่ง ครับ แล้วก็ call หมีดำลงมาจาก drop นั่นเองครับ แน่นอนครับเมื่อกี้ call ลงมาจาก soul นะครับ ไม่ให้นั่นเองครับต้อง call ลงมาจาก drop ครับ และแน่นอนว่า skill หมีดำครับ call ลงมาจาก drop นะครับ ก็คือเอา over เข้า soul ไปแล้วครับแล้วคุณส้มปา over ไปเลยครับ triple drive ครับเป็น cri ครับ แม่ถ้าสาม drive เข้านะครับ แต่คุณจูปิเกลจะเลือกเดิมพัน all van หรือเปล่าครับ ดูเหมือนว่าคุณจูปิเกลจะไม่เข้าลัทธิ all vanguard นะครับ เช็ครัวๆเลยครับตอนนี้ว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ แน่นอนว่าให้คุรุมิข้าง dam ไปเลยครับ ไม่กล้าเสี่ยงให้ all vanguard ครับ Second check ครับเป็น front trigger ครับ แถวหน้าปัดหมื่นครับ third check ครับเป็น heal ครับ แน่นอนครับคุณจูปิเกล heal ก่อนนะครับ คุณจูปิเกลคิดในใจครับ ถ้าเกิดให้สามได้ไปน่าจะชนะไปแล้วครับ แต่แน่นอนว่าก็ไม่แปลกครับที่คุณจูปิเกลคิดแบบนั้น เพราะดูมือคุณส้มสิครับ โคตรเยอะนะครับท่านผู้ชม และตีไปเลยครับหืมโคตรแรงนะครับ แน่นอนว่า คุณส้มปาโตโต้เลยครับ เอ้ยปา พี จี ทิ้งโตโต้ครับ และ skill หมีดำครับเข้า soul จั่วหนึ่งครับ ตีไปเลยครับ ห้าสิบแปด นะครับ เช็คครับเป็นเบนี้ครับ แล้วก็กด skill ของหมีดำเลยหรือเปล่า หรือจะเลือกเก็บมันค้างไว้อยู่อย่างนั้นครับ คุณจูปิเกล นะคุณจูปิเกลนับก่อนนะครับว่าการใน soul มีกี่ใบครับ แน่นอนว่าถ้าก็เท่าที่ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือกลับมา turn หน้าคุณจูปิเกลสามารถทำให้ vanguard ของคุณส้มนะครับ power ลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน ได้เลยครับ แน่นอนครับว่าคุณจูปิเกลบอก wait a minute รอหน่อยรอหน่อยครับ ดูแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้สิ่งที่คุณจูปิเกลทำอยู่ก็คือการนับการ์ดบนมือครับ แล้วก็เลือกผ่านเลยครับ turn คุณส้มมา stand and draw ครับ และ persona ได้ครับ energy charge สามหน่วยครับ จั่วหนึ่งแถวหน้าปัดหมื่นครับ คุณส้มดูการ์ดบนมือรัวๆเลยครับตอนนี้ แล้วก็ดูการ์ดใน soul ครับว่าทรัพยากรอะไรออกไปแล้วบ้างนั่นเองครับ resource ทั้งหมดในการเล่นนะครับ แต่บนมือเมื่อกี้เห็นมีโตโต้อยู่ครับ ก็น่าจะ call โตโต้มาเองครับกับซูมิเระนะครับ แน่นอนว่าโตโต้ตัวแรกก่อนเลยครับ กด skill ของโตโต้ครับ แล้วก็นับกุ๊กไก่กันครับว่ากุ๊กไก่ไปได้กี่ตัวนะครับ ขอโตโต้จาก deck เลยครับ และ skill โตโต้ครับ อ่า เอาอะไรไปบายครับคุณจูปิเกลเลือกเอาฟอนติเกอร์ไปบายครับ แล้วคุณส้มทำการสับกล่องครับ โอเค ฉับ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 แล้วก็ call ซูมิเระครับ skill ของซูมิเระครับ ซี บี หนึ่ง ครับทำการ call หมีขาวลงมาจาก deck หรือ drop ครับ เลือก call มาจาก deck นั่นเองนะครับสำหรับหมีขาวนะครับ ทำการสับกล่องครับ ฉับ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 นะครับ โอเคจูปิเกลทำการตัดกองครับ แน่นอนครับห้า สิบ สิบห้า สิบแปดนะครับ ตอนนี้ก็คือเท่ากับว่า vanguard คุณจูปิเกล power ลบลง หมื่นห้าพัน แปลว่าเพื่อกันความสับสนครับ เปลี่ยนจากลบเป็นบวกครับ แถวหน้าบวกไป สองหมื่นห้าพัน นี่เองครับ สามสิบห้า สี่สิบสาม ครับ และแน่นอนครับ โชว์เลยครับว่าใน drop zone ไม่มีออเดอร์นั่นเองนะครับ คุณจุบเกลเตรียมโยนการ์ดบนมือเลยครับ ว่าจะปารายการนะครับ อ๋อไม่ไม่ครับ ดูผิดครับเป็น soul ครับ soul soul นับ soul อยู่ครับโอ้ตกใจหมดนะครับ นึกว่ามือเป็นฟอนเลย แล้วคุณจูปิเกลเลือกปล่อยครับเป็น heal trigger ครับ แต่ heal ไม่ได้นะครับ และแน่นอนครับหมีขาวครับจ้วบเข้า soul ไปเฉยๆครับจ้วบลมนะครับเดี๋ยวตีครับ skill เบนี้ครับบัสหนึ่งครับ แน่นอนว่าเลือก call การ์ดหนึ่งใบครับ และแน่นอนว่าคุณส้มเลือกเป็นคุรุมิครับ จะกด skill ของคุรุมิได้ไหม แต่ถ้าจำไม่ผิดคือหมีดำออกไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ แต่คุรุมิก็ยังบวกหมื่นอยู่ครับ เพราะมีหมีดำอยู่ใน soul สองใบหรือมากกว่าครับ นะครับ พี จี ครับเช็คครับเป็นครีครับ ให้ข้างคุรุมิครับ อ๋อเปลี่ยนไปให้ข้างโตโต้แทนครับโอเคครับซูมิเระครับ front ครับแถวหน้าปัดหมื่นครับ ตอนนี้แถวหน้าบวกไปแล้ว สามหมื่นห้าพัน ครับ ตีครับโตโต้โคตรแรงครับ โดยสิริรวมนะครับ power รวมงานของน้องโตโต้ตอนนี้คือ หกหมื่นแปดพัน สอง cri นะครับ โคตรแรงครับ ส่วนข้างของคุรุมินี่ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนครับ ตีรวมแล้วสิริรวม ห้าหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ แรงใช่หยอเหมือนกันนะเนี่ย ความก่อน โอเค น่าจะเก็บไว้กาส่วนของคุรุมิครับ ส่วนของข้างโตโต้เนี่ยยังกำไว้อยู่ครับ พี จี บนมือนะครับ ข้างโตโต้ พี จี ไปเลยครับ แล้วก็ skill ของกุ๊กไก่จบเข้า soul ไปครับ แน่นอนว่าน่าจะเลือกบายคุรุมิครับ จากนั้นครับตีไปเลยครับสำหรับคุรุมินะครับ แน่นอนก็ปาประกาศไปเลยครับ รอดไปได้นะครับคุณจูปิเกล Stand and Draw ครับ Energy Charge สามหน่วยครับ ยังมี Persona Ride อยู่หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่มีแล้วนั่นเองนะครับ คุณจูปิเกลนับการให้ soul เลยครับห้า สิบนะครับ ดูเหมือนยังไม่ถึงสิบห้า soul นะครับ โอเคครับทำการ call โตโต้ครับ จ่ายสามครับ ขอกุ๊กไก่จาก deck หรือ drop นั่นเองครับ มีกุ๊กไก่นะครับ แน่นอนว่าคุณส้มเลือก buy over trigger อย่าง อี ดอส ฟาโรไปเลยครับ โอเคครับฉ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 ับนะครับ แน่นอนครับว่าคุณจูปิเกลได้ออเดอร์เลยครับ Good luck have fun ครับ เปิด top ห้าครับ จะหยิบอะไรขึ้นมือนะครับ แน่นอนครับ เลือกหยิบเป็นเบนิเกรดสามเลยครับ โอเคครับทำการฉับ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 นะครับ เดี๋ยวคุณส้มทำการตัดกองครับฉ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 ับเหมือนกันครับ ทำการ call คุรุมิครับ call สดเลยครับแล้วก็ skill ของคุรุมิครับ ปัด power เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่นครับ มีหมีดำสองใบใน soul ครับ แล้วก็กุ๊กไก่ครับ อันนี้คุณจูปิเกลปัดเตรียมไว้เลยครับ รอ van ตีครับ แล้วนะครับ กด skill เมื่อเริ่มต้น Battle Phase ครับ แน่นอนว่า vanguard ของคุณส้มลบไป หมื่นห้าพัน ครับ เพราะตอนนี้มี soul อยู่ทั้งหมด สิบห้า ใบด้วยกันครับ อุ้ยการ์ดตกนะครับ ตีไปเลยครับ สี่สิบสาม ครับ แน่นอนว่าคุณส้มเตรียมหยิบการ์ดบนมือเลยครับ ถ้าดูทรงครั้งนี้ก็น่าจะการ์ดหมดมือแหละครับคุณส้ม turn นี้ครับ มาไปเลยครับ เป็น สี่สิบแปด ครับ skill หมีดำครับ จวบจวบจั่วครับ แน่นอนครับ เบนิตีครับ เบนิตีออกอยู่ที่ ยี่สิบแปด เท่านั้นครับ เบาๆครับ skill เบนี้ครับ ซี บี หนึ่ง ครับ น่าจะเลือก call เป็นซูมิเระครับ และกด skill ของซูมิเระรวบเลยครับ แน่นอนครับ เลือกหยิบจาก drop เลยครับ เพราะว่าดูทรงแล้วหมดแล้วนั่นเองครับ ขอหมีขาวจาก drop ลงมาครับ และแน่นอนครับ skill ของซูมิเระครับ มีการร่าย normal order ใน turn นี้ครับ power ปั่น ห้าพัน นั่นเองครับ และแน่นอนครับ เบนี้ครับ บวกหนึ่ง cri บวกหนึ่ง drive ด้วยนั่นเองนะครับ และตอนนี้คุณจูบิเกลโชว์เลยครับว่า trigger ใน drop trigger ใน damage zone ครับ trigger อะไรออกไปแล้วบ้างนั่นเองนะครับ โชว์แบบนี้เลยครับ นี่ครับ โชว์รัวๆครับ โชว์รัวๆแล้วตีเลยครับ สองหมื่นแปดพัน ครับ คุณส้มนับการ์ดใน deck เลยครับ โอ้โห นะว่าคุณส้มเลือกที่จะคว่ำการ์ดกันครับ แล้วก็บอกนะครับ คว่ำหมดนะครับแดม โอเค แล้วก็ อ่ะ ตีตรงนี้ครับ โชว์ trigger ด้วยครับ คุณส้มบอกนะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจครับ เพราะมือคุณส้มเหลือแค่หกใบเท่านั้นครับ และน่าว่าคุณจูบิเกลจะทำการสับกองครับ ปื้อครับ นี่ครับ สับกองมาเลยครับ ฉับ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 นะครับโอเคครับ ฉับฉับฉับโอเคครับ คุณส้มช่วยตัดนะครับ แล้วก็ภาวนานะครับว่าอย่า drive เจอ trigger นะครับ ถึง deck จะเหลือแค่นี้แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับ แน่นอนว่าเพื่อความชัวร์ครับ ให้จัดช่วยตัดอีกแรงหนึ่งครับ โอ้โห แม่ safe สุดๆเลยครับรอบนี้ แน่นอนว่าคุณส้มเลือกปลา หมื่นห้าพัน ครับ เป็น ยี่สิบแปด ครับ เป็น สี่สาม ครับ triple drive ครับ กุ๊กไก่ครับ คริครับ ให้ใคร อืม จากเชื่อมั่นในลัทธิออลแวนหรือเปล่า หรือจะให้ใครดีครับ คริรอบนี้นะครับคุณจูปิเกลเช็คเลยครับ คิวออกไปกี่ใบครับ พี จี ออกไปแล้วกี่ใบครับ เพราะรอบนี้ต้องคิดแล้วครับว่าจะให้ trigger ใครครับ มือมีแค่สี่ใบด้วยครับ ตอนนี้ของคุณส้มนะครับ โอเค นับ resource รัวๆเลยครับตอนนี้ โอเค แน่นอนว่าคุณจูปิเกลก็ต้องนับ resource ของฝั่งตัวเองด้วยครับ เผื่อเข้าออลแวนแล้วครับ จะได้ไม่วืดนะครับ นี่ครับคุณจูปิเกลโชว์เลยครับ trigger อะไรไปแล้วบ้างนั่นเองนะครับแล้วก็ทำการนับการ์ดใน deck ด้วยครับ เรียกว่ารอบนี้ตึงสุดๆเลยครับว่าจะให้ trigger ใครดีครับออแวนนะครับหรือข้างครับ แน่นอนว่าคุณจูปิเกลศรัทธาในการออแวนครับแต่เช็คเป็น Elementary Sanctitude ครับโอ้โหไม่รอช้าครับซูมิเระตีไปครับสามสิบแปดครับกาไปสี่สามครับสามสิบแปดก็มันปาเป็นแสงถูเลยครับหมดมือครับรอบนี้ครับฝั่งคุณส้มครับ แน่นอนครับว่าคุณจูปิเกลบอกใจเย็นก่อนโยมขอกด skill ก่อนครับหมีขาวครับเอากุลักแคฟันขึ้นมือครับ แล้วส่วนของกุ๊กไก่นะครับ จะเลือกที่จะ keep ไว้หรือเปล่า เหมือนจะเลือก keep ไว้นะครับ แน่นอนคุณส้มระหว่างรอครับนับการใน soul แล้วครับเตรียมจะปิดเกม turn หน้าแล้วครับสำหรับคุณส้มนะครับ โอ้โห soul เยอะนะครับเนี่ยคุณส้มจัวครับโอ้โหโยนการ์ดลงแบบนี้ โอ้ heal trigger ครับ final heal ซะด้วยครับธรรมดาที่ไหน นะครับ dam ก็มีอยู่ dam เดียวครับ keep ไว้ครับกับ Energy อีกสามหน่วยครับ แน่นอนว่าคุณส้มลังเลครับจะ call heal ลงมาตีเพียวๆเลยหรือเปล่า หรือจะเลือก keep ไว้ดูเหมือนจะไม่ keep ไว้ครับเพราะว่าไม่มี turn หน้าแล้วครับ call heal ลงมาตีเลยครับ แน่นอนครับขอถามเพื่อความชัวร์อีกรอบครับ dam คว่ำหมดหรือเปล่าครับโบหมดหรือเปล่าครับ แล้วก็น่าจะเริ่มต้น Battle Phase เลยครับเลือกเอากุ๊กไก่เข้า soul ไปครับน้องโตโต้ของเรานะครับแล้วก็ตีเลยครับ skill ของเบนี่ครับ ซี บี หนึ่ง ครับ แน่นอนว่านับกุ๊กไก่นะครับกุ๊กไก่ไปแล้วสามใบหมีขาวไปแล้ว <laughs> โอ้โห นั่งนับรัวเลยครับหมีขาวไปแล้วสองนะครับ แล้วก็การ์ดใน drop ครับ ตอนนี้เหมือนกำลังเลือกอยู่ครับว่าจะ call ตัวอะไรลงมาครับตัวอะไร call มาได้หมดแล้วครับตอนนี้ ดูเหมือนจะเลือก call เป็นซูมิเระนะครับ แล้วก็กด skill จ่ายสามของซูมิเระครับ call หมีขาวใบสุดท้ายลงมาครับ แต่โอ้โห เพนเลยครับ top deck เป็น heal อีกครับโอ้โห คุณส้มมุงคิดในใจครับไม่น่าหาจาก deck เลยครับนั่นก็สับกองแบบน่าเวทนาเลยครับตอนนี้ ดูเหมือนจะเซ็งนะครับอยากได้ final heal นะครับจะได้ขึ้นเส้นสี่นะครับ ฉับฉับฉับรัวๆเลยครับภาวนาว่า heal top deck heal top deck แน่นอนครับว่าคุณจูบิเกลก็ช่วยตัดส่งเสริมนะครับว่าอย่า heal top deck อย่า heal top deck นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าคุณจูบิเกลนับการ์ดใน soul เลยครับว่าอะไรออกแล้วบ้างนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดใน drop ครับ
โอเค แดมความหมดทั้งคู่นะครับ ครับ แล้วก็นับ trigger ครับ trigger ไปแล้วกี่ใบครับ ที่อยู่ใน soul ครับมีแค่สองใบเท่านั้นครับแล้วคุณจูปิเกลปาเอเลเมนทเรียแซงยูทูดปิดปัญหานะครับซูมิเระครับเช็คครับเป็น heal ครับ โอเคครับ และ heal นะครับรอดไปเส้นสี่นะครับ และเลือกบวกหมื่นให้กับ heal ครับแล้วก็เช็คครับเป็นน้องโตโต้นั่นเองครับ และน้อง heal trigger ตีไปเลยครับ ไม่รอช้า heal trigger ตีออกตั้ง สามหมื่นห้าพัน นั่นเองครับ ดูเหมือนคุณจูปิเกลถามอีกข้างนะครับอีกข้างตีเท่าไหร่นั่นเองครับอีกข้างตีอยู่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ดูเหมือนมือคุณจูปิเกลขาด ห้าพัน นะครับคุณจูปิเกลเลือกปล่อยเลยครับและเช็คเป็นคลีครับทำให้ชัยชนะตกเป็นของคุณส้มครับ